สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำคันเบ็ดตกปลาหน้าดินนะครับพี่ๆครับ ซึ่งเป็นคันรุ่นใหม่นะครับ คันเบ็ดตกปลาหน้าดินรุ่นใหม่นะครับ เป็นคันอาชิโน่รุ่น Milestone นะครับ เพิ่งเข้ามาประจำการที่ร้านนะครับ สินค้าเพิ่งเข้านะครับ มีไม่เยอะนะครับ คันอาชิโน่ Milestone เป็นคันตัวใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามา มีขนาดตั้งแต่ แปด เก้า แล้วก็ สิบ ฟุตนะครับ เป็นคันตกปลาหน้าดินนะครับ รุ่นใหม่นะครับพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่แน่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นคันราคาไม่แพงเหมือนเดิมนะครับ คันหลักร้อยนะครับ คันกาไฟนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ใส่ซองมาอย่างดีเลยนะครับ พี่ๆครับ อาชิโน่ Milestone นะครับ คันกาไฟ โอ้ เอ็กคอร์ทั้งคันเลยนะครับ พี่ๆครับ คันกาไฟเอ็กคอร์ด้ามก๊อกเคลือบแหวนแต่งซิ่งนะครับ จากโรงงานเลยสวยๆนะครับ เป็นคันตกปลาหน้าดินตัวใหม่ ราคาไม่แพงเหมือนเดิมนะครับ สไตล์อาชิโน่นะครับ ที่นำมาวางจำหน่ายวางขายให้กับพี่ๆนะครับ ด้ามก๊อกละเอียดแท้นะครับ ก๊อกละเอียดแท้เคลือบเงาจากโรงงานเลยนะครับ ด้ามจับนะครับ forgrip นะครับ ด้านบนนะครับ เว้าให้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เว้าให้ด้วยนะครับพี่ๆครับนะครับเว้าให้ด้วยนะครับก๊อกละเอียดอัดเคลือบเงาจากโรงงานเลยนะครับนะครับคันอาชิโน่ Milestone เป็นคันกาไฟ เอ็กคอร์ทั้งคันยันโคนเลยจากจากช่วงนะครับ ช่วงท่อนล่างนะครับนะครับ ช่วงท่อนล่างนะครับนะครับ ช่วงท่อนล่าง เอ็กคอร์นะครับ ไกด์สวยๆนะครับ แล้วก็งานช่วงช่วงต่อนะครับเนี่ยครับงานช่วงต่อนะครับ จะให้เห็นถึงงานเนื้อกาไฟนะครับ แต่จะมีความนะครับพิเศษก็คือความหนาของ X-Cross ในช่วงช่วงที่แต่งมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความเหนียวให้กับตัวคันตัวนี้นะครับ คัน Milestone นะครับ อาชิโน่ Milestone X-Cross ทั้งคันถึงโคนถึงปลายเลยนะครับนะครับ ถึงปลายเลยนะครับ X-Cross ทั้งคัน คันสวยงามครับ เป็นคันกาไฟรุ่น ไอ เอ็ม แปด นะครับ ใส่คาร์บอนมาด้วยนะครับ เทคโนโลยีคาร์บอนมาด้วยนะครับ ตัวนี้ AshinoMilestone เรามาดู weight กันสักนิดนึงนะครับ weight ที่ให้มานะครับ สิบห้าถึงสามสิบ ปอนด์นะครับ weight เหยื่อที่ให้มา แปดสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ตัวนี้ก็ ทำออกมาได้ดีนะครับแหวนนะครับนี่ด้ามท้ายนะครับกันกระแทกนะครับแล้วก็มีแหวนแต่งมาให้ด้วยนะครับช่วงเชื่อมต่อระหว่าง resist กับตัวด้ามจับส่วนท้ายนะครับตัวนี้ก็ใส่มาให้ด้วย resist ยังคงคุณภาพสวยงามเหมือนเดิมนะครับมียางรอง นะครับการขาลอกเป็นรอยนะครับ คัน AshinoMilestone นะครับเป็นคันกาไฟเอ็กคอร์ทั้งคัน นะครับตั้งแต่ ท่อนล่างจนถึงท่อนปลายนะครับไกด์สวยงามนะครับ ท่อนบนเดี๋ยวให้ดู ช่วงต่อนะครับมันจะมีช่วงต่อ นะครับ แน่แล้วก็มีงานโชว์ นะครับช่วงต่อระหว่างท่อนล่างและท่อนบนไม่ต้องตกใจนะครับพี่ๆครับพี่ๆไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะมันเสียบไม่สนิทหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับมันเป็นงานนะครับที่ออกแบบดีไซน์ของเขามานะครับแล้วก็ดูช่วงที่สอต่อกัน นะครับก็จะมีความ ยาวลึกอยู่พอสมควรนะครับพี่ๆครับเนี่ยนะครับ นะครับ มีประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วเลยนะครับแบงก์กาไฟหนาๆเหมือนเดิมนะครับแบงก์กาไฟหนาๆเหมือนเดิม นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ใช้ตกปลาหน้าดินตกปลาอ่างปลาเขื่อนปลาบึงปลาหนองนะครับเราสามารถเล่นกับ ปลาขนาดที่มีไซส์ได้หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์สองโลสามโลสี่โลห้าโลนะครับสวยๆเนี่ยรับแขกปลา ปลาบึงปลาอ่างในตอนนี้ก็สวยๆนะครับเต็มที่สวยๆนี่ก็อยู่ประมาณสักแปดโลนี่ก็ถือว่ายังทำการ control ปลานะครับได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับคัน AshinoMilestone คันกาไฟ ไอ เอ็ม แปด X Cross ทั้งคันจนถึงปลายนะครับท่อนปลาย นะครับ ก็วันนี้นำมาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันคันหลักร้อยพี่ๆครับคันหลักร้อยนะครับคุณภาพนี่ซื้อนะครับไปตกปลาได้ยาวๆเลยนะครับกับคันกาไฟ ไอ เอ็ม แปด นะครับมีขนาดตั้งแต่ แปด เก้า แล้วก็สิบฟุตนะครับแปด เก้า แล้วก็สิบฟุตนะครับสวยๆเลยครับล็อตนี้มีมาไม่เยอะนะครับพี่ๆครับล็อตนี้มีมาไม่เยอะพี่ๆที่สนใจก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับกับคัน AshinoMilestone นะครับตัวนี้นะครับ weight สิบห้า สามสิบ นะครับ weight เหยื่อ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กรัมก็ตอบโจทย์การใช้งานที่ครอบคลุมตั้งแต่ตีขนมปังจนถึงตกปลาหน้าดินนะครับก็ ฝากพี่ๆครับสนใจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ